เพลินหันหน้ามาหาแม่ อ่ะ แล้วนั่งลง เก่งมากค่ะ หนูอ่ะ หนูอ่ะ ไปหยิบน้องตุ๊กตาชิบะให้แม่หน่อย ชิบะนะ ตุ๊กตาชิบะพี่ต้อยนะ เร็ว มา เอาตุ๊กตาชิบะในตะกร้าให้แม่ นี่ พร้อมเสิร์ฟความอร่อย เร็ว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 ลุกอึ๊บ ชิบะนะ ชิบะพี่ต้อยนะ yes เก่งว่ากโอ้เก่ง แล้วอีกทีหนึ่งดีกว่า หมอนสีฟ้า หมอนสีฟ้าในตะกร้า หมอนสีฟ้านะ หมอนหนอนหมอนรูปพระจันทร์นะ yes เก่งโอ้ยอีกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเอาไปอ่ะสองชิ้นเบิ้ลๆเลย เก่งค่ะ อ่ะหนึ่งอุ้ยเก่ง อ่ะรอแม่เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะ ไปสิลูก ไปสิอย่ามาดึบ เออเฮ้อแม่กระโดดใส่แม่ เอาลูก เอาตัวเล็กๆได้ไหมพี่เพลิน พี่เพลินเอานี้ลงไปให้น้องดีกว่า อ่ะ เอาไปให้น้องนะ อ่ะไป ให้น้องมันกัดเล่นข้างล่าง ไป เก่งมากเลย เอาเอาแล้วถือลงมา ถือลงมาสิ ถือมาให้น้อง เออ ไป ไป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 เอาบอกจิ๋วสิจิ๋วเอาเอาไปให้จิ๋วสิลูก เอาออกมาให้น้องด้วย เอาลูกบอลมา เออ เอาเอาไปให้น้องด้วย เออ เอาลูกบอลมาให้น้อง เอาลูกบอลกับกับพี่เพิร์นนู่นไปลูกปะดูดิแม่ดูดิไหนแม่เออเอาไปพี่เพิร์นชามข้าวลูก เอาชามข้าวชามข้าวพี่เพิร์นชามข้าว เอาชามข้าวก่อน ไปไปเอาชามข้าวไป ไปเลย มันแย่งไม่ได้หรอก มันมีลูกบอลในปาก เออ ไป น้องโดนล่ามอีกแล้วว่าไม่ปล่อยลูกหน่อยเร็ว ปล่อยพี่ปล่อยน้องจิ๋วหน่อย เออ ได้ยินไหมพี่เพร์ลบอกปล่อยจิ๋วหน่อย อ้าว ไป เดินกระย่อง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 เป็นไรอีกวะขาเนี่ย เดี๋ยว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 จะโดน เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน อย่ามาขู่คำราม ไม้อยู่ไหนป้าขอไม้หน่อย ขอไม้เรียวหน่อย ขอไม้เรียวหน่อย หมาดื้อ หมาเห่าโวยวายเหรอ อย่าอย่านะ เนี่ย นั่งลง เนี่ยกลัวที่ไหนเนี่ย ขี้ตรงขี้ตาเกิดกลางเลย ไม่ได้เช็ดเลย ไม่ให้ เข้าใจป่ะ เนาะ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 จิ๋วเนาะเนาะจิ๋วเนาะจิ๋วเนาะจิ๋วลูกบอลแม่เอามาให้ไปไหน นี่มันเปียกน้ำหรือน้ำมันคะ เอาป่ะเนี่ย โอ้จิ๋วจะเอาเหรอ จิ๋วจะเอาเหรอ จิ๋วจะเอาเหรอ ทำอะไร อยากเป็น ซี อี โอ เหรอ
แล้วทำไง
แล้วทำไงอ่ะลงไม่ได้อีก เอออ่ะหมุนแล้วหมุน
โดด
โอ้โอ้โอ้
กระโดดกระโดด
โอ้ ทำไง
กระโดด เดี๋ยวลงมาลงดีๆลงดีๆลงดีๆ
ลงไม่ได้อีก อ่ะค่อยๆลงมาค่ะพี่เพลิร์นช่วยน้องหน่อย
ได้ไหม มัดเขาเรียกอะไรเนี่ย
อ่ะ หนังยางมัดก้นนะเด็อ่ะลงมาลูกกินข้าว ไป กินข้าวไปพี่เพลิร์นเอาชามไป เอาชามไปแล้วชามไปรอ เอาชามไปรอเออ ไปรอตรงนู้น อ่ะไปรอในครัว เอาชามไปน้องมันไม่แย่งหรอกมันมีตุ๊กตาแล้วเออ ไปไปรอแม่ในครัว มามุงอะไรมามุงอะไรนั่งลงดีๆจิ๋วนั่งลงดีๆ อ่ะพี่เพลินก่อน อ่ะ เคี้ยวก่อนเคี้ยวเคี้ยว อ่ะนี่คือฝรั่งค่ะฝรั่งอ่ะพี่เพลิน จิ๋วเคี้ยวด้วย เอออ่ะพี่เพลิน อ่ะจิ๋ว เออไปพอ ไป
ขามานี่ ขามานี่
สาออกกำลังกายก่อนยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ให้ขึ้นไม่เอามาเอาไปหาป๊า สาต้องออกกำลังกายก่อน
เดี๋ยวที่
รอน้องอีก
ดูน้องออกกำลังกาย
ไปเลยไปเดินลู่วิ่งก่อน
เอาเลยเดินลู่วิ่งด้วย
ถ้าเพลินนะกล้ามเนื้อก็ไม่มีเพละไปหมดผอมแบบเพละ อ้าวไป
นะ
เออ อาเดิน ไม่ต้องห่วงพี่เพลินเขาป้าเอาสายนี้ออกหน่อยมันบังหน้าลูก อ๋อ อะ มันไม่ได้มองสายหรอก อ่ะเดิน เดินดีๆ
ดี
เออ ทำไมรีบอ่ะ ทำไมจิ๋วรีบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยฟ้าฟ้าเล็บมันจิกเข้าไปนั้นไหม เออค่อยๆเดินเดี๋ยวเป็นลม อ่าอันนี้กำลังสวย เก่งมาก จิ๋วหลิวเก่งขาหลังขาหลังหล่นแล้ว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  เออ อ่ะแม่เอาเอาพี่ขึ้นก่อนนะ ไปขึ้นก่อนไปเช็ดตัวน้องพี่ก่อนนะจิ๋วเอากับป๊านะสิบนาทีแป๊บเดียวมาพี่เพลินมา เร็ว แม่ต้องเช็ดตัวพี่เพลินก่อนนะ รอน้องอีก
ให้เดินบ้าง
เดี๋ยวให้เดินเลยให้เดินบ้างนะอยู่แล้วเดินลู่วิ่งนะ ไม่ต้องแวะคางอ่ะไป ไป ไปเลย เออ ต้องเช็ดตัวแปรงขนพาเพลินอีก พอดีอ่ะแม่ทำเสร็จน้องก็ขึ้นมาพอดี น้องก็เดินเสร็จพอดี เออฮะ ไป หันสามไม่หมดแรงว่างเหรอวะ ฮะหันสา พี่เพลินจัดตะดอกนี้เร็ว เฮ้ย หันสา หาเพลิน จัดการ คัด เออ นอนได้ละ โอ้โห ไอ้จิ๋ว จิ๋ว ทำอะไรอะขาดหรือยัง ของเล่นขาดหรือยัง ไหนมาดูซิ กัดอะไร ลุกมาให้แม่ดูหน่อยว่ากัดอะไรอยู่ ลุกมา ลุกมาขอดูหน่อย ขอดูหน่อยว่ากัดอะไร มา มาให้ดูหน่อย หันมานะ แต่ว่าไม่ ไม่ลุกมาให้ดู ขอดูหน่อย ขี้งก มา น่ะ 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 จิ๋วเบา เบา จิ๋ว เฮ้ย ตกมันบันเทิงจริง มาทำไม มาทำไม หมดฤทธิ์แล้วสิ เนี่ยพังห้องไว้นู่นน่ะ ตุ๊กตากระจัดกระจายอ่ะ เอามาทำไม เอามาทำไม เล่นกับพี่เพลิร์นเลย พี่เพลิร์นเหนื่อยหัวมีแต่น้ำลาย ฮะ เล่นกับเขาเบาๆดิเล่นกับพี่เพลิร์นก็เล่นเบาๆดิ ฮะ ดู คืนมาคืนมาคืนมา คืน คืนแม่มา ของพี่เพลิร์นเขา ของพี่เพลิร์นเขาคืนมา คืนมาไอ้จิ๋วเหลว จิ๋วเหลว ขี้แย่งนะพี่เพลิร์นเนาะนะพี่เพลิร์นเนาะ นะพี่เพลิร์นเนาะเดี๋ยวสองทุ่มแม่พาไปฉี่นะคนสวย ไม่ต้องอันเนี่ยเนี่ยมาคุยกับพี่เพลิร์นแล้วนะยื่นหน้ายื่นตาเข้ามา ไปเลยแม่จะคุยกับพี่เพลิร์น จิ๋วหลิว เสร็จแม่ เสร็จ เสร็จ อ่ะไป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 